สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะ วันนี้มาพบกับพิมพ์เพชรยนต์นะคะ ในช่องของพิมพ์เพชรยนต์รถกระบะและรถครอบครัวนะคะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะจะพาคุณลูกค้ามาดูรถเข้าใหม่รอปรับสภาพคันที่อยู่ข้างหน้าของพิมพ์นี้เลยนะคะ เป็นรถที่ขายดีเป็นอันดับหนึ่งของบริษัทเพชรยนต์เป็นรถแบรนด์รองนะคะ เป็นกระบะแคปยกสูงปีใหม่ๆ เลขไมล์น้อยๆนะคะ มาแนะนำให้กับคุณลูกค้าได้ดูนะคะ เป็น Nissan Navara Cab Black Edition สองจุดห้า อี ปี สองพันสิบเก้า จดปลายปี สองพันยี่สิบ ได้เป็นสีดำแดงสวยๆเลยนะคะ สวยดุดันกันเลยทีเดียวนะคะสำหรับคันนี้นะคะ คุณลูกค้าในส่วนของเรื่องราคาเดี๋ยวพิงแจ้งใต้คอมเมนต์รถเพิ่งเข้ามาใหม่นะคะ ตัวพิงเองยังไม่ได้ทราบราคานะคะ บอดี้เดิมๆแน่นอนนะคะ ยังไม่ได้ปรับสภาพนะคะสำหรับคันนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกันเลยค่ะ ใน ในส่วนของด้านหน้าของเขานะคะ กระจังหน้าของเขาจะได้เป็นสีดำสามเส้นตัดขอบด้วยสีดำนะคะ คุณลูกค้าโลโก้ตรงกลางจะเป็นโลโก้นิสสันได้เป็นทะเบียนนี้เลย หนึ่งสองสี่หก นะคะ ในส่วนของไฟหน้าทั้งสองดวงนะคะ จะได้เป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์มาให้นะคะ กระจังหน้าด้านล่างจะเป็นสีดำนะคะ ตัดกับสีตัวรถมาพร้อมกับไฟตัดหมอกทั้งสองข้าง ในส่วนของล้อคันนี้นะคะ ก็จะได้เป็นล้อแม็กนะคะ ยางปี สองพันสิบเก้า นะคะ แม็กแท้เดิมจากโรงงานนะคะ ในส่วนของตัวนี้นะ ในส่วนของตัวยางนะคะ ของพิงมีการเปลี่ยนยางให้ใหม่นะคะ เพราะว่าได้เป็นยางปีเก่ามาให้แล้วนะคะ ซุ้มตัวน็อตต่างๆ ไม่เคยขยับออกจากที่นะคะ คุณลูกค้าสังเกตเลย นะคะ เดิมๆแน่นอนนะคะ ยังไม่ได้ปรับสภาพนะคะ ในส่วนของไฟเลี้ยวนะคะ จะติดกับกระจกข้างรถมาให้นะคะ มือจับนะคะจะได้เป็นสีดำนะคะ คุณลูกค้ามาดูในส่วนของภายในกันเลยค่ะ ภายในของเขานะคะ มือจับก็จะได้เป็นระบบ ขอโทษค่ะ มือจับจะได้เป็นแบบโครเมียมระบบเซ็นทรัลล็อกนะคะ กระจกของเขานะคะ ได้เป็นกระจกแท้เดิมจากโรงงานมาให้นะคะ ช่องด้านล่างใส่แก้วน้ำขวดน้ำมาพร้อมนะคะ พวงมาลัยหุ้มหนังสีดำนะคะ ได้เป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ มาพร้อมกับเครื่องเล่น ซี ดี แอร์อนาล็อกนะคะ แล้วก็ได้เป็นเกียร์ธรรมดามาให้นะคะ เบาะหนังสีดำตัดด้วยด้ายสีน้ำตาลนะคะ ได้เป็นเบาะหนังทูโทนมาให้ด้วยนะคะ พื้นที่ภายในกว้างขวางนั่งยืดเหยียดขาได้สบายนะคะ มาพร้อมกับพรมสีดำทั้งสองฝั่งนะคะ คอนโซลด้านหน้าของเขาจะเป็นสีดำนะคะ ทูโทนภายในก็จะเป็นสีดำเช่นเดียวกันนะคะ ตัดขอบด้วยสีเทาสีสวยแบบนี้เลยนะคะสำหรับคันนี้นะ ภายในยังไม่ได้ปรับสภาพจะมีการเก็บรายละเอียดในส่วนของภายในให้กับคุณลูกค้านะคะ มาดูในส่วนของผู้โดยสารกันบ้างนะคะคันนี้ได้เป็นแคปเปิดข้างมาให้นะคะ ในส่วนของผู้โดยสารนะคะ ก็จะได้เป็นเบาะหนังมาพร้อมกับพรมนะคะ สีดำนะคะ แล้วก็เป็นแอร์หลังมาให้ด้วยนะคะ กระเป๋าจิงโจ้ด้านหลังมาให้นะคะ ตัวน็อตต่างๆไม่เคยขยับออกจากที่นะคะ คุณลูกค้า ช่องใส่ของมาพร้อมเลยนะคะ ยางนะคะ ได้เป็นยางเดิมไม่เสื่อมสภาพแน่นอนนะคะสำหรับคันนี้นะ ยังไม่ได้ปรับสภาพนะคะ จะมีการเก็บรายละเอียดในส่วนของภายในรอบตัวรถให้กับคุณลูกค้าแน่นอนนะคะสำหรับคันนี้นะ คุณลูกค้าได้เป็นกุญแจ keyless มาให้กับคุณลูกค้าด้วยนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันต่อเลยนะคะ ในส่วนของเลขไมล์นะคะเหยียบเบรกนะคะเหยียบเท้านะหน้าจอสวยๆขึ้นมาให้เลยนะคะสำหรับคันนี้นะ เลขไมล์นะคะวิ่งอยู่ที่ ห้าหมื่นสองพัน นะคะ ได้เป็นเลขไมล์แท้เดิมจากโรงงานนะคะ ใส่เครื่องเล่น ซี ดี ได้นะคะ คุณลูกค้า แอร์ปรับตามอุณหภูมิตามที่ลูกค้าต้องการได้เลยนะอ่ะยังไม่พอนะคะ ไฟฉุกเฉินใช้งานได้ตามปกตินะคะ แอร์ปรับตามอุณหภูมิตามที่ลูกค้าต้องการได้เลยนะคะ เครื่องเล่น ซี ดี นะคะ คุณลูกค้า เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ได้นะคะ คู่มือต่างๆ ครบเครื่องนะคะสำเนารถนะคะ คู่มือครบเครื่องเลยนะคะ ภายในยังไม่ได้ปรับสภาพนะคะ ในส่วนของพวงมาลัยนะคะ คุณลูกค้าสังเกตเลยว่าเป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ สามารถเพิ่มระดับเสียงหรือลดระดับเสียงได้นะคะ คุณลูกค้า หรือพูดคุยในส่วนของโทรศัพท์ได้ด้วยนะคะสำหรับคันนี้นะ มีช่องใส่ของมาให้นะคะ แก้วน้ำขวดน้ำมาให้นะคะ กระจกนะคะ ได้เป็นกระจกปรับไฟฟ้ามาให้ด้วยนะคะสำหรับคันนี้นะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูรอบๆตัวรถกันเลยนะคะ รอบๆตัวรถนะคะ ในส่วนของบาร์นะคะ คุณลูกค้าแล้วก็แม็กไลเนอร์ของเขาก็เดิมๆกันเลยนะคะ สติกเกอร์นะคะ Black Edition นะคะซุ้มตัวรถนะคะ ด้านหลังเดิมๆนะคะ ยางปี สองพันสิบเก้า นะ ในส่วนของตัวยางพิงเปลี่ยนเป็นยางปีใหม่ให้นะคะ แม็กของเขาแม็กแท้เดิมจากโรงงานเลยนะคะ คุณลูกค้า มาดูรอบๆคันกันเลยค่ะ ในส่วนของชุดไฟท้ายนะคะ ได้เป็นชุดไฟท้ายแบบ แอล อี ดี มาให้นะคะ ไฟเบรกดวงที่สาม โลโก้ตรงกลางจะเป็นโลโก้นิสสันนะคะ คันนี้มีกล้องถอยหลังมาให้ด้วยนะคะ กันชนด้านหลังนะคะจะได้เป็นสีดำนะคะ คุณลูกค้าคันนี้จะได้เป็นดำแดงนะคะ ตัดกับสีตัวรถด้วยนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่มองหารถใช้งานนะคะ กระบะแคบยกสูงแนะนำเป็นคันนี้เลยนะคะ คันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่ยังไม่ได้ปรับสภาพนะคะ ติดฟิล์มรอบคันมาให้กับคุณลูกค้าแล้วด้วยนะคะ ลูกค้าท่านใดที่มองหา รถกระบะแคปไปใช้งานไปขนของแนะนำเป็นคันนี้เลยนะคะ คุณลูกค้า แล้วก็แน่นอนว่าคันนี้ผ่อนสบายแน่นอนนะคะ ได้เป็น Nissan Navara นะคะ Cab Black Edition สองจุดห้า อี ปี สองพันสิบเก้า จบปลายปี สองพันยี่สิบ นะคะ ได้เป็นสีดำแดงสวยๆเลยนะคะ เลขไมล์วิ่งอยู่เพียงแค่ ห้าหมื่นสองพัน เท่านั้นเองนะคะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ โทรสอบถามรายละเอียดมาหาพิงได้เลยนะคะ เบอร์พิงนะคะ ศูนย์แปดสอง นะคะ เจ็ดศูนย์สี่ สามสองห้าสาม นะคะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของภายในห้องเครื่องกันเลยค่ะ มาดูในส่วนของภายในห้องเครื่องกันเลยนะคะ สังเกตได้จากตัวน็อตสีเดียวกับตัวรถรอยเม็ดอาร์ตต่างๆนะคะ แบตเตอรี่นะคะ จุดแต้มสีจากตัวน็อตนะคะ คันเดิมตรงแท้จากโรงงานนะคะ ตรงคาสังเกตจุกยางนะคะ ตัวน็อตต่างๆนะคะสำหรับคันนี้นะคะ เป็นเครื่อง สองพันห้าร้อย นะคะ ภายในห้องเครื่องไม่มีคราบหรือกลิ่นน้ำมันไหลเยิ้มเลยนะคะ เป็นเครื่องแห้งๆเดิมแท้จากโรงงานนะคะ มาดูในส่วนของตัวน็อตแก้มซ้ายแก้มขวารอยเม็ดอาร์ตต่างๆนะคะ สติกเกอร์มอกนะคะ รถของเราคือรับประกันแน่นอนนะคะ ไม่มีการชนหนักถึงโครงสร้าง แล้วก็มีวารันตีหลังการขายอีก สามสิบ วันค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะคุณลูกค้าพิงพาคุณลูกค้านะคะ ดูทั้งภายในรถและภายรอบรถกันเลยนะคะ ถูกใจกับรถคันนี้กันไหมสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่มองหากระบะแคบยกสูงอยู่นะคะ แนะนำเป็นคันนี้เลยนะคะ Nissan Navara นะคะ Cab Black Edition สองจุดห้า อี ปี สองพันสิบเก้า จบปลายปี สองพันยี่สิบ สีขาวดำ ขอโทษค่ะ สีดำแดงสวยๆแบบนี้เลยนะคะ เลขไมล์วิ่งอยู่เพียงแค่ ห้าหมื่นสองพัน นะคะ เพชรยนต์ในส่วนของเรื่องราคานะคะ ทางเพชรยนต์ยังไม่ได้แจ้งพิงมานะคะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจคันนี้นะคะ โทรสอบถามรายละเอียดหาพิงได้เลยนะคะ เบอร์พิงนะคะ ศูนย์แปดสอง นะคะ เจ็ดศูนย์สี่ สามสองห้าสาม เข้ามาดูรถตัวจริงกันได้ที่บริษัทเพชรยนต์นะคะ สำนักงานใหญ่สาขาที่หนึ่งนะคะ ตั้งอยู่ที่ถนนเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งนะคะ เรามีสองสาขานะคะ ติดกับถนนใหญ่อยู่หน้าซอย เก้าสิบห้า นะคะ ลูกค้าท่านใดที่เข้ามาดูคลิปพิงแล้วนะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ กดติดตามช่องของพิงด้วยนะคะ คลิปต่อไปนะคะ จะพาคุณลูกค้ามาดูรถคันไหนนะคะ ก็ขอให้คุณลูกค้าติดตามด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ